ณดินแดนแห่งหนึ่ง ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆข้างนอกมีคนเยอะไหมนะ ล้างหน้าสักนิดส่องกระจกอย่างเท่ใส่เสื้อเน็บ เนคไทก็ต้องมา จับแว่นเพื่อความเบียวฟรินสุดๆหมากรุกนี่กูเล่นมาเป็นปีแล้วไม่จบสักทีเล่นคนเดียวกินคนเดียวโคตรเท่ อารมณ์สุนทรี กินกุ้งสักหน่อยสิ รสชาติจะเป็นยังไงนะอ๊อบ ส้นตีนสุดๆเลย ไม่น่าแดงเลยละ แม่งเอ้ย เฮ้ยถึงเวลาสินะที่ฉันจะต้องออกไปพบประชาชน อะไรวะน่ะ ต้องจัดการอะไรอย่างงี้ลากหัวคมๆปัง ให้เสียงภาษาจันไรโดยลูกชิ้นลวกสตูดิโอโปรดักชั่น